สิ่งหนึ่งที่จะสร้างมูลค่าได้ก็คือว่าเราต้องเอาตัวเองเข้ามาก่อนมาเรียนรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ในธุรกิจที่คุณกำลังมองอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วิรันพัฒน์ชูช่วยนะคะ จากบริษัท Integration System Network นะคะ วันนี้ได้เข้ามาเรียน Cash Flow Club นะคะ ถามว่าประทับใจเรื่องไหนบ้าง วันนี้ก็คือได้รู้ถึงเรื่องของการที่กล้าที่จะลงทุนในอสังหา แล้วก็สร้าง Cash Flow ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ ทุกๆนาทีต้องบอกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะสร้างมูลค่าได้ก็คือว่าเราต้องเอาตัวเองเข้ามาก่อนมาเรียนรู้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ในธุรกิจที่คุณกำลังมองอยู่นะคะ อยากฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจในเรื่องของ cash flow เรื่องของการลงทุนทำยังไงที่ให้คุณได้เกษียณอายุภายใน 5-10 ปี หรือ 5 ปีนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย แค่คุณเปลี่ยนมุมมองความคิดเปลี่ยน mindset ก่อน โอกาสที่จะได้เงิน passive หรือว่าในเรื่องของการลงทุนต่างๆ นี่ไม่ได้ยากนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ